เอกังกึงมาตุลังเกะเกาเกาบาตุลุงลันดิวรูปะกะตังปะกะตาชายาเจาะไดมาไดโชตาปาลาลันนีลักกะดีปะกะดีชวนาปีฮือกังกึงมาตุโลโหปาสลาชาหิงกรึงกุมาสลาชาหิกระเมาปาสนหิงกรึงกุปาสลาชายะ นะมาปะทะเนมือพุทธปะติโลปังโสทายะอาสังวิสโรปุสะปุภะภะภุสะปุโลสุสะอะนะมานะอะนกนะกะโกอนะอะนะอะกะอากุมิสุนะพุทธังอะสุนะอะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดกูจะเปิดดวงชะตาเนโมพุทธายะโชตาปลุลักกดีปากดีนะมาปะทะนุมือพุทธปะดิเหกังกึงมาตุเล่นเกะเกาเกาปาตุลุงหุสะปุโลสุสะอะนะมานะอะนกนะกะโกอนะอะนะอะกะอากุมิสุนะพุทธังอะสุนะอะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดกูจะเปิดดวงชะตาเนโมพุทธายะโชตาปลุลักกดีปากดีนะมาปะทะนุมือพุทธปะดิเหกังกึงมาตุเล่นเกะเกาเกาปาตุลุง
ผีกระด้งเนี่ย เป็นยังไงครับแล้วเกิดจากอะไรครับอาจารย์
อ๋อผีกระด้งมันเกิดจากเออมันเป็นศาสตร์อันนึงนะฮะเป็นศาสตร์ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์เลยครับนะฮะผีกระด้งมันเกิดขึ้นได้ นะฮะ
ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์
ครับผมเป็นศาสตร์อันนึงในความเชื่อคนเราผีกระด้งนี่มันเนี่ย มันเป็นเป็นศาสตร์อันนึงเป็นเนี่ยเป็นผีนะฮะ ที่เขาฝัดคงฝัดคงฝัดข้าวเรือย่างปงย่างปลาสมัยก่อนนะครับมันเกิดขึ้นได้ นะครับ
ครับ
เหมือนตัวอะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นที่มาที่ไปมันอยู่ครับ แล้วก็มันเกิด
เกิดจากการเล่นของใช่ไหมครับอาจารย์
แค่เล่นของเนี่ยไสยศาสตร์
เล่นเพื่ออะไรครับ
พวกเล่นเนี่ย
ไอ้ตัวผีกระด้งเนี่ย
เล่นเป็นมหาเสน่ห์นะฮะ เกิดเป็นกระด้งขึ้นมา ผีกระด้งเกิดเป็น
แล้วรักษาไม่ได้
รักษาไม่ได้รักษาไม่ได้ผีปอบผีฟ้าเนี่ยรักษาไม่ได้
อ่า ครับ
มันก็เข้าสิงสถิต
แล้วเกิดมาเป็นผีกระด้งนี่นะครับ
ครับผม
หรือว่าผีกระด้งกับกระหังอันเดียวกันไหมครับอาจารย์
ตัวเดียวกันนะครับ ตระกูลเดียวกันนะครับ
ครับ
จากไสยศาสตร์ไสยเวทมันออกปอกออกกลับออกดำออกแดงได้
ครับมันกินอะไรล่ะครับอาจารย์ไอ้ผีกระด้งเนี่ย
กินก็กินสิ่งที่สกปรกนะฮะ
ปฏิกูลอะไรอย่างนี้ครับ
ปฏิกูลครับ
กบเขียดอย่างนี้เหรอครับอาจารย์
ครับผม
ไอ้ผีพวกนี้เนี่ยพบได้ที่แถวไหนครับอาจารย์ครับส่วนมาก
แต่มันมีทุกที่นะครับผีฮะ
กระหังนี่นะ ส่วนมากที่อาจารย์เคยเจอมานะครับที่ไหนครับเยอะที่สุด
ของลาวโซ่งโดยมากเขาจะเล่นลาวโซ่ง
ลาวส่ง
อืมผีกระด้ง
ก็คือมาจากทางโน้น
ครับ
แหล่งเขาอยู่ทางโน้น
ครับผมมีพวกลาวโซ่งเล่นผีกระด้ง ไหว้เส้นท่าผี มันทุกอยู่ตัวมยาย่าเลยครับเรื่องผีนะครับ
ครับ
มันกว้างจริงๆจิตวิญญาณคนตายไปแล้วก็ไปกลายกลายเป็นผีเกาะปอบผีกะผีกระด้งเวรกรรมคนเราไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ก็อย่างพระพุทธเจ้าก็เคยตรัสนะครับว่า
ครับผม
พลังงานไม่เคยหมดไปจากโลกนี้
ครับผม
จะหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับ
อาจารย์ครับ มันมีสมุนไพรเสกไหม สำหรับเรียกผีเรียก เหมือนกับกินว่านเคี้ยว
พวกว่านฮะว่านผี
เห็ด กินอะไรแล้วไปเจอจะไปเจอพลังอำนาจพิเศษมีไหมอาจารย์
มีครับ นะฮะมี
ว่านใช่ไหมครับ
อาจารย์ยกตัวอย่างให้ผมฟังหน่อยสิ
ว่าน สมมติว่าวันพูดว่าว่านยาลางจืดนะฮะ
เข้าป่าไปเนี่ยอาจารย์มันจะไปเจออะไร
นะฮะในป่าสมมติว่าว่านเนี่ยมันมีหลายอย่างครับว่านสมมติว่าว่านลางจืดเนี่ยเอาไปใส่แช่เหล้าก็หายนั่นเป็นจืดนะกินเหล้าก็ยังไงก็ไม่เมา นะฮะเป็นการแก้อาถรรพ์แก้คุณไสยศาสตร์เกี่ยวกับด้านไอ้พวกยาสั่งได้ นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าจะแก้คือพิษเรื่องอาหารอย่างเดียวใช่ไหมครับรางจืดเนี่ย
ครับผมครับผม ครับ
ก็คือในเรื่องอ่าไสยศาสตร์เนี่ยก็สามารถแก้ได้
ยาสั่ง ครับ มันมีตัวยา
ครับ อ๋อมี
มันมีความเฮี้ยนของมัน
ครับ
ครับ เขาเรียกว่าไม้กายสิทธิ์อะไรอย่างนี้ก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
ไม้กายสิทธิ์นะฮะ อยู่ที่คาถาอาคมใบหนาด
ใบหนาดเนี้ยเป็นจริงไหมอาจารย์ใบหนาด
จริงครับใบหนาดขับผีผีปีศาจได้
ไม้มะยม
เป็นรักษาโรคภัยเจ็บก็ได้วิสดวงจมูกยังหายเลยครับเอาใบหนาดมาพัน สูบ
อ๋อ
พวกนี้คือศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมอาจารย์
ครับศักดิ์สิทธิ์ครับมันเป็นตัวยาชนิดหนึ่งครับต้นไม้ทุกต้นเนี่ยเป็นยาหมดครับ
ครับ
ต้นไหนบ้างที่ไม่เป็นยาแต่เราจะใช้ถูกทางหรือเปล่าฉะนั้นเองครับ
มีไหมอาจารย์ที่ผีกลัว
กลัวกลัวใบหนาดแต่ใบหนาดก็มีอาถรรพ์พระเวทอยู่แล้ว
พระเวทเหรอครับ
อืมมีอาถรรพ์พระเวทอยู่แล้วก็เหมือนเมื่อ ใบอะไรต้นอย่างหนึ่ง
ความเป็นไปเป็นมายังไงครับ อาจารย์ครับใบหนาดเนี่ยครับ ถึงว่ามีมีมีพระเวทนะครับ
มีพระเวทมีมีดีในตัวอยู่แล้วอ่ะ ก็เหมือนใบ ใบตองแตกนะฮะบ้านภาคกาวเรื่องใบตองแตกเคาะตามบ้านเนี่ยจิ้งจกจะมาเต็มเลยฮะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องมีคาถาเลยครับมันดีในตัวอยู่แล้วเคาะเสร็จแล้วจิ้งจกอยู่ที่ไหนก็วิ่งมาหาใบหาใบตองแตก
ก็ ครับ ก็เหมือนกับอ่า
นะฮะมัน มีอาถรรพ์พระเวทอันหนึ่ง
ก็เหมือนกับไม้เช็ดขี้พระร่วงนะครับใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับ
ไม้เช็ดขี้พระร่วงก็จะมีความกายสิทธิ์อยู่ในตัวมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว
ครับผมครับขับผีปีศาจผีกลัวที่สุดไม้พระหลวง
ครับ ก็คือใช้ในทางยาสมุนไพรเนี่ยก็ได้ใช่ไหมครับ
ยาสมุนไพรได้ครับอยู่ที่เราใช้ฮะเราใช้ยาให้ถูกต้อง
รักษาโรคอะไรได้ด้วยครับอาจารย์ครับ
มันแล้วแต่โรคมันสารพัดโรคนะฮะแล้วแต่เขาจะใช้
อย่างเช่นครับโรคท้องร่วงท้องเสีย
ท้องรั่วท้องเสียได้หมดนะลำไส้ไม่ดีละได้หมด
ครับ แต่เห็นน้อยนะครับ
นะ
ไม้เช็ดขี้พระร่วงครับ
ครับผม เหมือนในต้นตะลำพุก
น้อยมาก ครับ
ก็รักษาพวกงูกัดใช้ต้นตะลำพุกอย่างเดียวเวลาจะไปเอาก็มีเคล็ดลับเอาด้วยนะครับแต่อย่าให้อย่าให้เงาเราทับต้นไม้
อื
อืม
ม
มันมีศาสตร์ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์
ครับ
เป็นรากยารากว่าน บางคนก็อยู่ยงคงพันตีเสกใบโลพกินบางทีเสกขมิ้นกินเสกไผ่กินแล้วแต่ จะใช้
อาจารย์และอย่างควายธนูกับนายฮ้อยมันเกี่ยวกันไหมอาจารย์
เกี่ยวสิครับเพราะควายธนูนะสมัยก่อนนะเขาหาควายควายลูกออกออกมาเสร็จแล้วจะมีขี้ผึ้งนะฮะที่ตีนงัวตีนควายเอามาปั้นทำตามตามหลักจริง
ขี้ผึ้งออกจากตีนวัวตีนควายตั้งคือไขที่ว่า
ๆครับ ใช่นั่นแหละ นั่นแหละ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 ดีจังเลยถ้าลูกตายในท้องหรืออะไรยิ่งดีใหญ่เลยควายธนูมันจะเกิดความเฮี้ยนควายธนูวัวธนูเขาเอาแบบนี้ครับมาทำศาสตร์
ตั้งแต่ตอนที่เขาเกิดใช่ไหมครับ มีมีมวลสารอยู่
ใช่มวลสารมันดีในตัวอยู่แล้วอ่ะ
ที่มาปั้นกับผสมกับดินนะอาจารย์
ใช่ดินร้อยเก้าวัดร้อยเก้าป่าช้าแล้วแต่จะค่อยจะใช้มาใช้อำนาจผีปีศาจเข้าไปบวกด้วยให้เกิดความพลังขัง
เอาไขมันวัว ลูกอ่อน
นะครับ แต่ใช้ตามศาสตร์จริงๆต้องใช้งัวที่งัวควายที่มันออกมาใหม่มันจะมีไอ้สีผึ้งอ่ะ
ครับ
มีไขมันอ่ะ
ครับ อ๋อที่อยู่ตรงตีนมันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม นี่คือไสยศาสตร์อันนึงเป็น
แล้วเขาใช้ทำอะไรครับอาจารย์
ต้องมาไว้ปั้นปั้นงัวทุกปั้นงัวควายควายธนูสิแล้วเอาใช่
ไม่ ควายธนูเนี่ยเอาไว้ใช้อะไร
แล้วแต่คนเนี่ยไปป้องกันตัวภัยป้องกันตัวป้องกันภัยคุ้มครองบ้าน
โดยแบบ ครับ
ครับมันมีเหตุมันอยู่
ต่อสู้กับศัตรูก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ก็
เลี้ยงด้วยหญ้ามีน้ำให้
มีคาถากำกับ
มีคาถาพระเวท
ครับอาจารย์แล้วแล้วควายธนูนี่ ผมเคยได้ยินว่า ผมเคยได้ยินเรื่อง กิตติศักดิ์นะครับเรื่องเรื่องความขลังความ
ครับผม ครับ
อาถรรพ์ควายธนูเนี่ยครับมีมีมากมายนะครับ อ่า
อือหือ
ถ้าเกิดว่าคนเลี้ยงเนี่ยนะครับรักษาไม่ดีครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ
มันก็ไม่ดีมันก็เข้าตัวเองหรือว่าเป็นปอบเป็นกะเป็นดำไปออกดำออกแดงหรือเกิดความวิบัติในครอบครัว
ถ้าสมมุติว่าไปเข้าตัวเองแล้วเนี่ยเขาจะอาการจะเป็นยังไงครับอาจารย์
ก็เข้าตัวเองก็เกิดความวิบัติ
ที่ที่ควายธนูเนี่ย ไม่ใช่แบบว่าไปวิ่งแบบเหมือนวัวเหมือนควายอย่างนี้ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะทำให้ชีวิตเราวิบัติเหรอครับ
อืมบางคนออกมาออกบอไปแล้วแต่
อ่า
เราจะควบคุมสติได้มากน้อยขนาดไหนทำทุกสิ่งอย่างต้องมีสติต้องมีความเชื่อมั่น
อ่า ครับ วิธีการทำวัวธนูเนี่ยครับสร้างวัวธนูแบบโบราณแบบศาสตร์โบราณจริงๆนะครับอาจารย์
อือฮึ อือฮึ
ทำยังไงครับใช้มวลสารอะไรบ้าง
ใช้ สีผึ้งนะฮะ
สีผึ้งยังไงครับ
ที่ที่ลูกงัวลูกควายมันออกมาจะมีสีผึ้งหรือไขมันติด
ติดมาจากไหน
เท้ามันอ่ะ
อยู่ตรงอ๋อตรงตีน
อ่าใช่แล้วก็เอามาใช่ใช่ใช่เอามาปั้นหุ่นมันเป็นเป็นเทียนสีเป็นนั่นเลยฮะมาทำเป็นงัวธนู
ตีนอ่อนใช่ไหมครับอาจารย์ อ๋อ
มาเสกแล้วก็มวลสารก็ใช้กระดูกผีบ้าง นะฮะให้เกิดความเฮี้ยนที่ดินก็ร้อยเก้าวัดร้อยเก้าป่าช้าบ้างแล้วก็ดินเนี่ยท่าไอ้ท่าที่เขาไปตักน้ำเนี่ยเก้าท่าเก้าอะไรบ้าง
ครับ
เก้าที่เก้าจังหวัดเก้าอำเภอว่าไปเรื่อยนะฮะนำมาทำแล้วแต่ครูใครครูมัน
ครับ
มาทำเป็นศาสตร์อันนี้ก็มาปั้นหุ่นเกิดปลุกเสกมันก็เกิดเฮี้ยนเกิดพลังขลัง
ขลังยังไงครับอาจารย์ครับใช้
ก็มันเกิดเป็นอิทธิฤทธิปฏิหาริย์เกิดขึ้นใช้อะไรแกไปทำร้ายคนอื่นหรือว่าแต่แต่ช่วยค้าขายธุรกิจการงานโชคลาภป้องกันภัยเพราะคุ้มบ้านคุ้มอะไรเนี่ยฮะเดือนได้
อืม ครับ ส่วนมากแล้วก็ อ่าผู้มีวิชาอาคมสมัยเก่าก่อนเนี่ยนะครับอาจารย์
ต้องมีต้องรู้
ต้องมีเรื่องนี้ใช่ไหมครับต้องมีควายธนูใช่ไหมครับ
ครับผมต้องวัวธนูนะครับ